ผมในนามของซามูไรพเนจรจะมาดูแลจะมาคุ้มกันชีวิตของนายน้อยทุกท่านเองครับเพราะงั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนายน้อยครับ เราได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ เราต้องรีบไปปราบอสูรที่เมือง สุดฟากทะเลนู้นครับ นี่ท่านจะพาเราไปปราบอสูรกับท่านเหรอคะใช่ครับ เพราะว่าสุดปลายเส้นทางเราจะได้ไปแต่งงานกันที่สุดฟากทะเลนั่นไงครับ
君の虜になってしまえばき。
นี่อสูรปรากฏอสูรแล้ว อสูรได้ปรากฏออกมาแล้วชื่ออสูรนาคปก โอ้ เจ้าอสูรร้ายนี่เจ้าคิดจะทำร้ายคุณหนูของข้าหรือข้าไม่ยอมให้เจ้ามาทำร้ายอสูรมาได้ไม่ยอมให้ <laughs> ข้าไม่ยอมให้เจ้ามาทำร้ายคุณหนูของข้าหรอกไอ้เจ้าอสูรชั่ว แต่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 อย่า ปานกระบวนท่าที่หนึ่งสายฝนซุ่มชโลมใจสาวโรงงาน ปิ้ว <laughs> พลังแค่นี้ ใช้ต่อกรอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมอันนี้มันข้าจะใช้ปราบเจ้าไม่ได้ หมดอสูรโลหิตมังสลาตัน ปู ไม่นะ <laughs> เป็นไงล่ะมนต์อสูรโลหิตของข้า เจ้าแข็งแกร่งจริงๆเจ้าอ่ะ ไม่รู้ซะแล้ว ว่าข้า จริงๆแล้วข้าก็คือพ่อของเจ้า โซเอล เจ้าเติบโตเป็นนักล่าอสูรที่ดีได้นะ พ่อ โดนถูกจับมาให้กลายมาเป็นอสูรอยากให้ลูกเติบโตขึ้น และแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะมาฆ่าพ่อให้ได้นะ โซเอลเจ้าต้องไปฝึกและเติบโตขึ้นกว่านี้แล้วสักวันเราจะได้มาเจอกันอีกในสถานการณ์ที่ในสมรภูมิที่คู่ควร แล้วก็ ลาก่อนนะลูก ท่านพ่อ ท่านพ่อ